How do you feel that you have failed? And I would respond back to them that I won, I formed, and I got blocked. I didn't fail. I won the election, I formed the coalition, and I got blocked by the appointed senates. Let us be clear on that. So if you think about it in this perspective, I'm honored to be nominated, and I'm grateful for how far we have come together to this point. And it's not a sprint, it's a marathon, and I have the stamina to run for a long, long time. If we work about it in various ways, I'm willing to be flexible in that sense. It doesn't have to be exactly what I proposed. And that's really the primary intention, because once you submit it into the parliament, you got to debate it, you got to have the committee, the first round, the second round, and the third round before it becomes law. So nobody can monopolize anything. Despite whatever the result is, I feel like there's progress within the society that they have demanded something new, something fresh, and not the lost decade that they had to go through hardship. So I think that's a kind of definition of new normal when it comes to Thai domestic politics.
นั่นแหละครับอันนี้คือที่เผยแพร่ออกมาเมื่อวานนี้ขณะที่ตอนนี้คุณพิธา ลิ้มเจริญรัตน์อยู่ในสายนะครับสวัสดีครับคุณพิธาครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีทั้งสองท่านครับ
ครับ นอนหลับไหมฮะ
สบายครับ7 ชั่วโมงครึ่งครับ
7 ชั่วโมงครึ่งเลยเหรอ
ครับ
อ่ะ
ได้ตามปกติเลยครับพี่สรยุทธครับ
ได้ตามปกตินะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ มันคือวันชี้ชะตาของคุณพิธาเลยนะว่ากันตรงๆเนี่ย
ครับ
มีอะไรอยากจะบอกไหมวันนี้เนี่ย
ครับก็อยากจะบอกทุกคนว่ามันไม่ใช่เรื่องของผมคนเดียวนะครับมันเป็นเรื่องของ ระบบของประเทศของคนที่ออกมาเลือกตั้งเพราะว่าเราก็เป็นที่แน่ชัดแล้วว่า ภายใต้รัฐธรรมนูญนี้เนี่ยมันเสียงของประชาชนไม่เพียงพอนะครับผมเองต้องมาขอความเห็นชอบจากวุฒิสภาต่อ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่อยากให้มองว่าเป็นเรื่องของผมคนเดียวนะครับเป็นเรื่องของทุกท่านรวมถึงสื่อมวลชนครับเราจัดดีเบตกันตั้งหลายครั้งนะครับก่อนที่จะให้ประชาชนตัดสินใจได้เพราะประชาชนตัดสินใจแล้วนะครับผมก็ต้องพยายามต่อสู้ให้เต็มที่เพื่อที่จะให้ศรัทธาของประชาชนไปต่อได้ครับพี่ครับ
ครับ ครับ วันนี้เนี่ยด่านแรกก็คือเรื่องเสนอชื่อซ้ำได้หรือไม่ อันนี้เราจะทำยังไงเราจะแก้เกมยังไงฮะ
ใช่ครับ ครับวันนี้ก็เป็นมีทั้งหมด 4-5 ด่านเลยนะครับด่านแรกอย่างที่คุณสรยุทธพูดนะครับก็มีความพยายาม ในการตีข้อบังคับประชุมรัฐสภาข้อที่ 41 นะครับว่าไม่สามารถเสนอยติซ้ำได้นะครับคำถามของคุณสรยุทธก็คือจะแก้เกมยังไง
ครับ อืม ใช่
เราก็ต้องเรียนให้ประธานสภาได้เข้าใจนะครับว่าการเสนอชื่อนายกรัฐมนตรีเนี่ยอยู่ในหมวดเฉพาะออกมา
อืม อืม
เพราะฉะนั้นข้อบังคับที่บอกว่ายติทั่วไปเนี่ยไม่สามารถที่จะมาใช้บังคับข้อนี้ได้แล้วรัฐธรรมนูญที่มีกฎหมายที่มีศักดิ์ศรีสูงกว่าข้อบังคับก็บอกไว้ชัดเจนนะครับว่าสามารถเสนอได้เรื่อยๆเสนอซ้ำก็ได้
อืม ครับ ครับ
ในทางกลับกันถ้ายังทะเลาะกันไม่เสร็จยังอภิปรายกันไม่เสร็จ
อืม
แล้วเขาเลือกที่จะให้โหวตนะครับผมมี312เสียง
ใช่ ใช่
ทางฝั่งโน้นมี188บวก250 นะครับถ้าเกิดทำแบบนี้ก็หมายความว่าต่อไปนี้นะครับจะเสนอผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองซ้ำไม่ได้อีกเลย
ใช่ครับ อืม
ซึ่งเมื่อสกัดกั้นผมได้ผูกมัดผมได้ต่อไปก็จะผูกมัดพรรคที่2พรรคที่3พรรคที่4ต่อไปด้วยเช่นกันเพราะฉะนั้นอันนี้ก็น่าเป็นเรื่องที่น่ากลัวครับถ้ายังจะไปอย่างนั้นแต่ว่าเราก็เตรียมคนไว้อภิปรายต่อสู้กันอย่างเต็มที่แน่นอนนะครับ
อืม ครับมีอาจารย์สมชัยบอกไปหาพรรคได้อีกสักพักหนึ่งเช้านี้ยังทันหรือเมื่อคืนนี้ลองไปหา เอามาเป็น9พรรคไม่ใช่8พรรคมันก็เปลี่ยนละเพื่อให้มันกลายเป็นญัตติใหม่เนี่ยสนใจไหมฮะ
ครับเห็นข้อเสนอของอาจารย์สมชัยแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่ได้ดำเนินการอะไรนะครับก็ยังยืนยันในความตั้งใจนะครับและไม่ต้องการที่จะ
อืม อืม
หลีกหนีปัญหาแต่ต้องการที่จะอธิบายให้ฟังชัดๆนะครับว่าวิธีคิดที่พยายามจะทำแบบนั้นเนี่ยมันอันตรายอีกหน่อยผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองหรือการเสนอปุ๊บถ้าครั้งแรกไม่ผ่านเพราะเคยไปถ่ายรูปอะไรกับใครมานะแล้วเสร็จแล้วก็ย้อนกลับมาแล้วเสนอกลับเข้าไปใหม่ไม่ได้เลยเนี่ย
อืม อืม
ผมคิดว่าอันนี้เนี่ยมันจะทำให้บ้านเมืองบริหารต่อไปไม่ได้ครับก็ต้องพยายามสู้กันให้เต็มที่ครับ
อันนั้นคือการสู้กันในหลักการและเหตุผลแต่ครั้งที่แล้วก็สู้กันในหลักการและเหตุผลก็แพ้มาแล้วไง ลองไม่ลองเผื่อไว้ว่าถ้าเกิดเขายืนยันจะได้มีทางออกประตูสองอ่ะ
เข้าใจครับเรื่อง เทคนิคก็มีไว้ครับแต่ถ้าเกิดบอกพี่สรยุทธตอนนี้ก็ไม่ถือเป็นเทคนิคสิครับเขาก็รู้หมดฝั่งตรงกันข้าม
อ่ะ เข้าใจ ถ้าอย่างนั้นก็ไปว่ากัน
ครับ
ด่านที่สองก็คือถ้าเกิดเข้าไปโหวตได้
ครับผม ครับวันนี้ก็จะมีการประชุมนัดประชุมของศาลรัฐธรรมนูญตอน 9:30 น.ครับมี
อ่ะ อืม อืม
วาระที่4นะครับเพื่อวินิจฉัย
อืม
พิจารณาว่าจะรับเรื่องคำร้องที่กกต.
ครับ
ส่งมาเรื่องกับหุ้น ITV ของผมนะครับว่าจะรับหรือไม่รับ
อืม ครับ
ถ้าในนั้นมีคำร้องผมก็ยังไม่เห็นนะครับแต่ถ้าเกิดเขาร้องว่าขอให้หยุดปฏิบัติหน้าที่สส
อืม
ก็หมายความว่าผมก็คงต้องเดินออกจากห้องประชุมสภาครับเหมือนตอนคุณธนาธรเมื่อปี
อืม อืม
62 แต่การโหวตก็ยังโหวตต่อไปได้เหมือนบรรทัดฐานของคุณธนาธรครับเพราะว่า
อืม
แคนดิเดตนายกไม่ได้มีผลกระทบอะไรนะครับ
เชื่อวันนี้จะโดนสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่สสไหม
ก็ต้องรอดูครับยังไม่กล้าที่จะคาดเดานะครับแต่อย่างที่บอกว่าถึงแม้นะครับจะ โดนหยุดปฏิบัติหน้าที่แต่ความเป็นแคนดิเดตนายกก็ยังสามารถที่จะทำให้มีการโหวตต่อไปได้ในด่านที่3ด่านที่4ครับ
ภาพคุณธนาธร
ซึ่งด่านที่ 3
เอาก่อนจะด่านที่สาม
ครับด่านที่3 ก็คงจะเป็นความเห็นชอบจากวุฒิสภาเพราะว่ามันก็เป็นที่ชัดเจนในอาทิตย์ที่แล้วแล้วว่าภายใต้รัฐธรรมนูญฉบับนี้มันเสียงของประชาชนมันไม่เพียงพอนะครับก็ต้องมีการตรวจสอบจากวุฒิสภาอีกหนึ่งรอบซึ่งก็ไม่รู้นะครับว่าจะเห็นชอบเท่าไหร่ไม่เห็นชอบเท่าไหร่งดออกเสียงเท่าไหร่หรือไม่มาประชุมเท่าไหร่นะครับเพราะคราวที่แล้วไม่มาประชุมไปเกือบ50คนจาก250คนก็เกือบ
ครับ
20% ที่ไม่ได้มาทำหน้าที่ซึ่งก็รู้อยู่แล้วนะครับว่าการงดออกเสียงครั้งนี้มันเท่ากับไม่เห็นชอบ
ครับ
เสียงข้างมากที่มาจากสภาล่างก็เป็นที่น่าเสียดายครับ
ครับ และด่านที่สี่ฮะ
ด่านที่4ตอนนี้เห็นมาว่ายังมีเรื่องเกี่ยวกับปปช.เข้ามาอีกนะครับแล้วก็ถ้า คะแนนที่ เพิ่มขึ้น ถ้าเพิ่มขึ้นอย่างไม่มีนัยยะสำคัญนะครับก็อาจจะเป็น ครั้งสุดท้ายที่ผมพยายามที่จะทำให้ศรัทธาของประชาชนที่ออกมาเลือกตั้ง ได้รับการตอบสนองมากที่สุดนะครับก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่จะต้องส่งต่อให้กับทางพรรคอันดับ2ก็คือพรรคเพื่อไทยจริงๆเราเคยประกาศไปเมื่อวันอาทิตย์ที่แล้วนะครับผมก็จำได้ว่าคุณสรยุทธเอาแผนผังให้ประชาชนดูว่ายังมีเรื่องเกี่ยวกับม.272
ครับ วันเสาร์ใช่ครับ
อีก
ครับ
แต่เป็นที่แน่ชัดแล้วนะครับว่าการประชุมเรื่องม.272 จะมาหลังการเลือกนายกครั้งที่3 ในเมื่อจัดวาระการประชุมมาเป็นแบบนั้น
ใช่ครับ อืม
ครั้งที่3ผมก็ต้องเปิดทางให้กับพรรคอันดับ2ก่อนนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็จะเป็นวันที่มีเดิมพันสูงพอสมควรแล้วก็มีแรงสกัดกั้นเยอะพอสมควรแล้วก็จะเป็นวันที่ผมพยายามอย่างเต็มที่
อืม ครับ
ที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับไม่ว่าผลจะออกมาเป็นอย่างไรผมก็จะพยายามให้เต็มที่ครับ
อืม ครับดูปากกัดตีนถีบมากเลยนะเนี่ย
ต้องขอเสียงขาดหายไปครับคุณสรยุทธครับ
คือพูดภาษาชาวบ้านเนี่ยคุณพิธากับก้าวไกลถึงนาทีนี้ ดูปากกัดตีนถีบมากเลยเนี่ยต้องดิ้นรนทุกวิถีทางจริง
ครับ ใช้คำว่าสู้ยิบตาดีกว่าครับก็คือสู้ยิบตาทุกๆด่าน
ๆอืม
พอเราเห็นว่ามีการสกัดกั้นเรายังไงบ้างเราก็ตั้งสติแล้วก็ค่อยๆแก้ปัญหาไปทีละเปลาะทีละเปลาะ
อืม อ่ะ
แต่อย่างที่บอกนะถ้า สกัดกั้นเพียงแค่ผมคนเดียวแล้วบิดเบือนทั้งหลักการบิดเบือนทั้งศรัทธาประชาชนที่ออกมาเลือกตั้ง
อืม
ไม่ว่าเขาจะเลือกผมหรือไม่เลือกผมแต่เขาก็มาเลือกตั้งนะครับมีงบประมาณต้องใช้เลือกตั้ง
อืม ครับ
ช่อง3ต้องจัดดีเบตคัดเลือกวิสัยทัศน์คัดเลือกนโยบายสอบถามจุดยืนทุกนโยบายมาก่อนให้ประชาชนได้ตัดสินใจ
อืม อืม ครับ
แต่ถ้าเกิดมันบิดเบือนขนาดที่ว่าพรรคอันดับหนึ่งไม่สามารถเป็นนายกได้ไม่สามารถเป็นประธานสภาได้ มีข่าวลือว่าจะพยายามที่จะผลักไปให้เป็นฝ่ายค้านอันนี้ผมยังหาประเทศที่อยู่ในระบบเดียวกับเราที่ชนะเลือกตั้งแล้วไปเป็นฝ่ายค้านยังหาไม่ค่อยเจอนะครับหาเจออยู่แค่ประเทศสองประเทศเท่านั้นเอง
อืม ครับนี่เราคิดเผื่อฉากทัศน์ที่เลวร้ายที่สุดไหมคุณพิธาอันนี้ผมถามตรงๆนะ ไอ้ที่บอกว่า
ครับผมไม่ได้ไร้เดียงสาทางการเมืองนะครับผมเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีแล้วก็เชื่อในความหวังมากกว่าความกลัวมาโดยตลอด
อืม
แต่ว่าไม่ได้ไร้เดียงสาทางการเมืองก็อยู่ในการเมืองมา20 กว่าปี
ครับ
ก็เห็นความโหดร้ายของการเมืองไทยหลายครั้งที่รัฐบาลเสียงข้างมากนะครับก็
อืม
โดนทั้งนิติสงครามโดนทั้งตัดสิทธิ์โดนทั้งยุบพรรค มาหลายพรรคนะครับวันที่ 13จริงๆตอนที่ลุกขึ้นอภิปรายมองหน้าซ้ายขวา
อืม อืม
ของเพื่อนๆสสทุกพรรคก็เคยโดนยุบพรรคมาเกือบทุกคนโดนตัดสิทธิ์มาหลายคน
ครับ ครับ
นะครับหลายพรรคอยู่ดีผมก็คิดว่ามันถึงเวลาที่เราจะยืนหยัดร่วมกันภายในสภาล่าง
อืม
ในความศักดิ์สิทธิ์ของสภาล่างสักทีหนึ่งครับแต่ก็ไม่แน่ใจว่ามันจะทันเวลากับการเลือกตั้งครั้งนี้หรือเปล่า
ครับ อืม คือฉากทัศน์ที่เลวร้ายที่สุดขออนุญาตนะคุณพิธานะ
ครับ
คืออาจจะถูกพักการทำหน้าที่ไม่ได้เป็นสส แล้วอาจจะวินิจฉัยอาจจะนะ พ้นสภาพสส
ครับ
เป็น
ครับ
พรรคก้าวไกลไปเป็นฝ่ายค้าน เป็นผู้นำฝ่ายค้านยังไม่ได้เป็นเลย
ครับ
เพราะไม่ได้เป็นสสและต่อไปถูกยุบพรรคถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองอันนี้คือเลวร้ายที่สุดถ้าเทียบกับวันที่ 14 พฤษภาคมที่คุณประกาศชัยชนะ
ครับ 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 ครับ
อืม
ใช่ครับก็เป็นฉากทัศน์ที่ประมาทไม่ได้นะครับแต่ว่าไม่ได้กังวลนะครับยังไม่ได้กังวลเพราะว่าเราก็ยังเชื่อว่าเรามีหลักฐานรัดกุมตลอดเวลาแล้วก็ทำเต็มที่ในสิ่งที่เราควบคุมได้นะครับแต่เราก็ต้องไม่ประมาทเพราะว่ามันมีหลายสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้
อืม ครับ อืม
แล้วปากกาอยู่ในมือเขานะครับไม่ได้อยู่ในมือเราเพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้เนี่ยก็ต้องพยายามให้เต็มที่แต่ฉากทัศน์ที่คุณสรยุทธพูดมานะครับว่า
อืม ครับ อืม
ตัดสิทธิการเมืองผมนะครับยุบพรรคผมอีกนะครับ
อืม
ถ้ากรณีอย่างนั้น เราจะทำยังไงต่อมันก็ต้องเป็นสิ่งที่เราเตรียมพร้อมไว้ในทุกสถานการณ์เพราะว่าการเมืองไทยนะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้จนกระทั่งถึงกระทั่งมีความคิดว่ารัฐประหารถึงแม้ว่าจะอยู่ในศตวรรษนี้แล้วก็ยังไม่ได้
อืม
หมดไปจากประเทศไทยนะครับยังมีโอกาสที่ยังเป็นออปชันหนึ่งที่อยู่ในโต๊ะของผู้มีอำนาจเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเราต้องสู้กันอย่างเต็มที่นะครับและเมื่อมันพิสูจน์เมื่อวันที่
อืม ครับ อืม
14 พฤษภาคมว่าถ้าเกิดเราสู้กันอย่างเต็มที่
ครับ
เราสามารถชนะมาครึ่งทางได้นะครับ
อืม
ยังเหลืออีกครึ่งทางที่ยังไปต่อไม่ได้
ครับ
เราก็ยังต้องจับมือกันให้แน่นแล้วก็พยายามสู้ต่อกันให้เต็มที่นะครับถ้าเกิดเรือลำเดียวที่เราลงมาด้วยกันทั้ง8พรรคนะครับจับมือกันแน่น
อืม
เพื่อที่จะให้เป็นรัฐบาลแห่งประชาชนแล้วก็อย่างน้อยตอบสนองนะครับศรัทธาทรัพยากรแล้วก็เวลาของประชาชนบ้างนะครับก็ยังคิดว่าน่าจะสามารถที่จะทำให้ประเทศไทยเดินหน้าต่อไปได้ครับ
อืม ครับ ฉากทัศน์ในทางบวกก็คือวันนี้ ที่ประชุมและประธานเห็นว่าเสนอชื่อซ้ำได้ และคุณพิธา
ครับ
ผ่าน ได้ 376แล้วได้เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่30ของประเทศไทยอันนี้คือฉากทัศน์ในมุมบวกถูกไหมฮะ
ครับ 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 ถูกต้องครับ
อันนั้นมันก็สองทางแหละแต่เอาเป็นว่าวันนี้เนี่ยภาพที่คุณพิธา
ครับ
จะต้องเข้าไปนั่งแล้วขอกับบรรดาสมาชิกอาจจะไม่ได้อภิปรายกันสักเท่าไหร่แล้วเพราะได้อภิปรายเนื้อหาเป็นส่วนใหญ่ผมต้องถามอีกทีหนึ่ง
ครับ ครับ
พลาดไปไหมที่ไม่ยอมถอย112
ไม่หรอกครับ ถ้าจะให้ สื่อสารนะครับกับวุฒิสภาตอนนี้นะครับก็คงอธิบายกับทุกท่านว่าก็ต้องขอขอบคุณในความกล้าหาญแล้วก็มั่นคงของวุฒิสภาที่จะโหวตเห็นชอบให้นะครับ
อืม อืม
แล้วก็ต้องขอบคุณคนที่โหวตไม่เห็นชอบให้เพราะอย่างน้อย
อืม
เราได้เปลี่ยนความกลัวมาเป็นความกล้าแล้วพอผมได้ฟัง วุฒิสภาที่อภิปรายทั้ง4ท่านเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว
อืม
ว่าท่านกังวลในเรื่องอะไรเกี่ยวกับม.112 ผมก็อยากจะเรียนท่านผ่านพี่สรยุทธเป็นที่แรกนะครับว่าสิ่งที่ท่านกังวลนะครับเกี่ยวกับการแก้ไข
ครับ
ไม่ว่าใครจะเป็นคนฟ้องไม่ว่าจะเป็นอัตราโทษ
อืม
เป็นเรื่องที่พรรคก้าวไกลเคยอภิปรายภายในพรรคก้าวไกลก่อนที่จะยื่นกฎหมายนั้นทั้งนั้น
อืม อืม
เพราะฉะนั้นพอท่านบอกว่าท่านไม่เห็นด้วยและท่านแสดงเหตุผลของท่านออกมาเนี่ย
ครับ
มันทำให้ผมเข้าใจว่าจริงๆแล้วเราความคิดเราใกล้กันมากนะครับเป้าหมายก็เป็นเป้าหมายเดียวกัน
อืม ครับ
สิ่งที่ท่านกังวลก็คือสิ่งที่ผมเคยกังวลมาก่อนเหมือนกันครับเพราะฉะนั้นถ้าเราใช้ระบบรัฐสภาแก้ไขปัญหาเนี่ยผมคิดว่ามันจะทำให้ประเทศเดินหน้าต่อไปได้
อืม อืม
สำหรับคนที่คิดว่าจะงดออกเสียงแล้วก็คิดว่าจะไม่มาประชุมนะครับโดยที่ท่านให้เหตุผลว่าไม่ใช่หน้าที่ของสวที่จะเลือกนายกคนไหนเลยนะครับทั้งๆที่ท่านก็รู้ดีอยู่แล้วว่าการที่ท่านทำแบบนั้นเนี่ยผลมันจะออกมาตรงกันข้าม
อืม อืม อืม
แล้วก็จะเป็นการขัดขวางไม่ให้เสียงข้างมากของสภาผู้แทนราษฎรได้รับการตอบสนองนะครับเพราะฉะนั้นก็อยากจะเรียกร้องท่านครับไม่ว่าท่านจะเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบ
อืม อืม
ก็อยากจะให้ท่านกล้าแสดงออกมาเลยแล้วอย่างน้อยมันก็ยังทำให้มีการพูดคุยกันระหว่างพวกเราแล้วก็ทำลายกำแพงลงไปได้ครับก็ขอให้ท่านมาประชุมแล้วก็ขอให้ท่านอย่างงดออกเสียงเลยนะครับเพราะยังไงอาทิตย์หน้าก็จะมีประชุมเรื่องเกี่ยวกับม.272
อืม อืม
นะครับถ้าท่านคิดว่าไม่ใช่หน้าที่ของท่านก็สามารถที่จะไปโหวตอีกครั้งหนึ่งได้ใน272ครับ
อืม คือเรียกร้องให้มาประชุมเถอะ
ครับพี่สรยุทธครับ
อย่าไม่มา
ใช่ครับเพราะคราวที่แล้ว ครับเมื่อคราวที่แล้วหายไปเกือบ50ท่านนะครับ
อืม
50จาก250ก็20 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยครับที่ไม่ได้มาเป็นองค์ประชุมไม่ได้มาเป็นควอรัมนะครับก็อยากจะเชื้อเชิญให้ท่านมาเข้าประชุมไม่ว่าท่านจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยผมก็ขอบคุณทั้งสองทางนะครับเพราะว่าอย่างน้อยมันก็มีความชัดเจนขึ้นมานะครับว่าสิ่งที่เราเห็นเหมือนกันในเรื่องการเคารพหลักการเสียงข้างมากหรือสิ่งที่เราไม่เห็นตรงกันนั่นก็คือวิธีการทำรงไว้ซึ่งสถาบันพระมหากษัตริย์ในประเทศบ้านเรา
อืม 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 ครับ
ต่างกันอย่างไรอย่างน้อยก็ได้พูดคุยกันครับ
อืมหมายความว่ามาแล้วงดออกเสียงก็ได้เหรอฮะ
ครับคุณสรยุทธครับ
หรืออยากให้ชัดๆไปเลย
ถ้ามาแล้วโหวตไม่เห็นด้วยผมก็จะได้เข้าใจว่าท่านไม่เห็นด้วยเพราะอะไร
อืม
แต่ถ้าเกิดท่านบอกว่าท่านงดออกเสียงผมก็ไม่เข้าใจและประชาชนก็ไม่เข้าใจว่าตกลงแล้วมันเป็นยังไงแล้วก็ประชาชนก็ทราบแล้วนะครับว่าการที่ท่านงดออกเสียงหรือไม่มาประชุมเนี่ย มันได้ผลตรงกันข้ามกับเจตนารมณ์ของท่านที่บอกว่าไม่อยากจะมีส่วนในการเลือกนายกรัฐมนตรีนะครับ
อืม อืม ฮะก็แปลว่าให้มาพูดตรงๆออกเสียงตรงๆเห็นชอบไม่เห็นชอบ ไม่ต้องลา
ผมครับผมคิดว่าอย่างนั้นนะอย่างน้อยมันยังเพิ่มความชัดเจนขึ้นมานะครับในการที่ จะให้เห็นภาพว่าศรัทธาของประชาชนก็ได้รับการตอบสนองเช่นเดียวกัน
อืม
ถ้าท่านอยากจะงดออกเสียงรออีกหนึ่งอาทิตย์นะครับแล้วก็ไปโหวต เห็นชอบกับการยกเลิกมาตรา 272 ในอาทิตย์หน้าดีกว่าครับจะตรงกับเจตนารมณ์แล้วก็หลักการแล้วก็เหตุผลที่ท่านให้ไว้ผ่านสื่อมวลชนนะครับ
อืม ก็คืออยากจะปิดสวิตช์รอไปแก้ไข272แต่วันนี้ให้มา
ครับ
แสดงท่าทีจุดยืนที่ชัดเจนจะได้รับรู้กัน ก้าวไกลจะได้รู้ด้วยถูกไหม
ใช่ครับ ครับถูกต้องครับเพราะพอผมได้ฟังเหตุผลแล้วผมก็รู้สึกว่าอ้าวมันก็ไม่ได้แตกต่างกันมากนี่เพราะว่าเรื่องโทษว่าจะลดถึงขนาดไหนหรือใครฟ้องตกลงนายกฟ้องคณะกรรมการฟ้องหรือจะให้ใครฟ้องเนี่ยก็เป็นสิ่งที่เราเคยถกเถียงกันมาทั้งสิ้น
อืม อืม อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่ว่าเราเห็นต่างหรือข้อกังวลเราต่างกันเลยเท่าไหร่
ครับ ครับ ครับ
แต่ก็ไม่เคยได้ยินมาก่อนจนกระทั่ง ท่านเปลี่ยนจากความกลัวเป็นความกล้าว่าบอกว่าไม่เห็นชอบผมเพราะนโยบายนี้แล้วก็บอกมาว่ากังวลเรื่องอะไรผมจึงได้ฟัง
อืม อืม อืม
แล้วก็ได้เข้าใจกันมากขึ้น
ครับครับ เท่าไหร่ถึงจะประกาศ ถอยให้พรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำรัฐบาลให้เสนอแคนดิเดตเพื่อไทยฮะคุณพิธา
สำหรับวันที่ 19 ก็คือวันนี้นะครับผมคิดว่าถ้ายังไม่มีแรงสนับสนุนเพิ่มอย่างมีนัยยะสำคัญนะครับในส่วนตัวผมเนี่ยถ้าจาก 324 ขึ้นมาเป็น 344 345 เพิ่มขึ้นมา 20 กว่า
อืม
นะครับขาดอีกแค่20 กว่าเนี่ยผมคิดว่ามันก็เป็นการ
อืม
เพิ่มที่มากกว่าครั้งแรกนะครับครั้งแรกนี่ได้312เพิ่มมาเป็น324 เพิ่มมา13เสียงจากวุฒิสภา
อืม อืม
ครั้งนี้ถ้าได้เพิ่มมากกว่า13เสียงตีซะว่าได้สัก20เสียงนะครับผมก็คิดว่ามีความชอบธรรมพอที่จะเสนอชื่อตัวเองในการโหวตครั้งที่3ต่อไปเพราะว่าก็ถือว่าเป็นทิศทางที่ดีแล้วก็มีความคืบหน้าพอสมควร
อืม อืม ครับ
ครับ
ครับก็คือ
แต่ถ้าเกิดได้ต่ำกว่านั้นนะครับถ้าไม่มีการเพิ่มในนัยสำคัญเท่าเดิมหรือว่าได้น้อยลงด้วยซ้ำนะครับอาจจะไม่มาประชุมเพิ่มมากกว่าเดิมอันนี้เนี่ยผมก็ต้อง
อืม
เสียสละแล้วก็เพื่อที่จะให้จัดตั้งรัฐบาลได้โดยเร็วก็จะเสียสละให้กับทางพรรคอันดับ2ก็คือพรรคเพื่อไทยครับ
เส้นของคุณพิธาและก้าวไกลก็คือถ้าวันนี้ ถ้าได้ไม่ถึง344คือเพิ่ม20เสียง ก็จะประกาศหมายถึงถ้าได้โหวตนะ
ครับ
แล้วได้ไม่ถึง 344ถูกไหมผมยึดตรงนั้นนะ
ครับ ครับครับ
หรือถ้าไม่ได้โหวตคือเขาโหวตกันว่าไม่สามารถเสนอซ้ำได้ก็ประกาศเลยใช่ไหมถ้าอย่างนั้น
ถ้าไม่ได้โหวตว่าก็คงชัดเจนว่าโดนบังคับแล้วครับโดนบังคับว่าเสนอโดนบังคับด้วยใช้มติของรัฐสภา
อืม
ว่าเสนอยติซ้ำไม่ได้ผมก็คงโดนมัดมือชกนะครับโดนบังคับไปโดยปริยายก็คงเสนอไม่ได้อีกเลย
อืม อืม ครับ
รวมทั้งพรรคอันดับ2 ถ้าจะเสนอก็เสนอได้ครั้งเดียวเช่นเดียวกันเพราะเมื่อคุณมัดมือชกไปแบบนี้แล้วมันก็จะเป็นบรรทัดฐานทั้งกับผมทั้งกับพรรคอันดับ2พรรคอันดับ3พรรคอันดับ4ไปด้วยนะครับก็จะกลายเป็นระบบแบบนี้ไปเลย
อืม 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 ครับ ครับ
ครับครับพี่สรยุทธครับ
เข้าใจฮะเข้าใจสุดท้ายละก็คือว่ากรณีเพื่อไทยสมมุตินะเพื่อไทยขึ้นมาเป็นแกนนำแล้วเขาจะไม่สามารถผ่าน376เพราะไม่มีคนมาสนับสนุนตราบใดที่ก้าวไกลเป็นรัฐบาลด้วย
ครับ ครับ
ค่ะ
เขาจะขอให้ก้าวไกลเสียสละเนี่ยคุณพิธาเห็นยังไง
ครับ ครับ ผมก็คิดว่ามันน่าจะตรงกันข้ามกับ สิ่งที่ประชาชนให้มติประชาชนมาเมื่อวันที่ 14 พฤษภาคมมากจนเกินไปนะครับมันมีอยู่กี่ประเทศในโลกนี้ครับที่ผู้ชนะเลือกตั้งต้องไปเป็นผู้นำฝ่ายค้าน
อืม อืม
ความไม่ปกติของระบบการเมืองไทยที่มาจากรัฐธรรมนูญ 2560 ผมก็เชื่อว่าพรรคที่เป็นฝ่ายประชาธิปไตยที่ลงเรือลำเดียวกันมาทั้ง 8 พรรคก็จะช่วยกันยืนยันกลับไป
อืม
ประชาชนก็จะช่วยกันยืนยันกลับไปนะครับ
อืม
ว่า อย่างน้อยนะครับถึงแม้ว่าพรรคอันดับหนึ่งจะไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีแต่ว่าก็ต้องช่วยกันยืนยันว่าการที่เราอุตส่าห์มาเลือกตั้งกันแล้วนะครับอุตส่าห์เดินทางกลับมาจากต่างประเทศอุตส่าห์เดินทางกลับบ้านเกิดอุตส่าห์เลิกทำงาน1วัน2วันเพื่อที่จะไปเลือกตั้งยังพอมีความหมายอยู่ในประเทศนี้บ้างนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องยืนยันกันให้เต็มที่นะครับว่าถ้า
อืม อืม อืม
MOU แล้วก็พรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาลยืนยันหนักแน่นกันทุกพรรคนะครับก็คิดว่าไอ้การสมมุติแบบเมื่อกี้ไม่น่าจะเกิดขึ้นนะครับเราก็จะพยายามให้เต็มที่ครับ
อืม ครับพยายามให้เต็มที่
แต่ถ้า
อืม
มันมีความ แปลกในการเมืองไทยความไม่ปกติในการเมืองไทยเยอะขนาดนั้นต้องมาเป็นผู้นำฝ่ายค้านผมก็จะทำหน้าที่นั้นให้ดีที่สุดนะครับ
อืม
ถ้าถึงขนาดว่าจะตัดสิทธิ์การเมืองผมแล้วต้องกลายไปเป็นประชาชนคนธรรมดาผมก็จะทำหน้าที่ให้เต็มที่ได้ที่สุดเช่นเดียวกัน
ครับ
เพราะฉะนั้นอย่าให้เรื่องนี้เป็นเรื่องของผมคนเดียวครับแต่ว่าเป็นเรื่องของประชาชนทุกคนเป็นเรื่องของประเทศชาติครับ
ครับเอาละครับก็ติดตามดูกันขอบคุณมากครับคุณพิธาครับเช้านี้ครับ
ค่ะ
ครับขอบคุณคุณสรยุทธขอบคุณคุณไบรท์ครับแล้วไว้เจอกันครับขอบคุณมากเลยนะครับ
ขอบ ครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณ
สวัสดีครับ
แล้วมีโอกาสมาคุยกันนะฮะ
นะคะ